ครู ไปเที่ยวสวนสัตว์ ครูของข้า ไปเที่ยวสวนสัตว์อยากจะรู้ว่าลิงมันร้องลิงมันร้องร้องว่ายังไง เชียร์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  เชียร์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  อยากจะรู้ช้างมันร้องช้างมันร้องร้องว่ายังไง อยากจะรู้อยากจะร้องใจมันร้องร้องว่ายังไง อยากจะรู้ น้ำมันร้องน้ำมันร้องร้องว่ายังไง อยากจะรู้เสือมันร้องเสือมันร้องร้องว่ายังไง
แทนแทน
สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ
วันนี้พบกับค้างคาวคุณเอสครับ
แล้วก็จระเข้ครูปุ้ยค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับหน่วยการเรียนรู้เรื่องสัตว์โลกน่ารักสัตว์นะคะก็จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะครูปุ้ยและครูเนทนะคะจะพาเด็กๆไปชมสัตว์บก สัตว์น้ำพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูปุ้ยก็จะพาเด็กๆไปชมสัตว์บกสัตว์บกก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกหรือสัตว์ที่สร้างบ้านอยู่บนบกนั่นเอง ไม่ว่าจะกินนอนไปเที่ยวหรือทำอะไรต่างๆเขาก็จะทำอยู่ที่บนบกคล้ายๆกับคนเรามาดูกันว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่อยู่บนบกสัตว์ชนิดที่หนึ่งได้แก่เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ ช้างเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ ช้างเก่งมากสัตว์ตัวที่สองได้แก่อะไรคะ ยีราฟเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะยีราฟเก่งมากอะไรเอ่ยตัว เล็กกินแครอทอยู่อะไรคะ กระต่ายเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะกระต่ายเก่งมากต่อไปนะคะคุณครูเนตจะพาเด็กๆไปชมสัตว์น้ำ
วันนี้คุณเนตจะพาเด็กๆไปรู้จักสัตว์น้ำครับสัตว์น้ำนี่คือ จะอาศัยอยู่ในน้ำนะครับเด็กๆถ้าเขาขึ้นมาบนบกเขาจะตายครับเด็กๆสัตว์น้ำมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเด็กๆครับเด็กๆเด็กๆเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับปลาครับเด็กๆเด็กๆพูดตามคุณครูนะครับปลา ปลาครับอีกตัวครับเด็กๆอะไรครับ ปูครับเด็กๆเห็นไหมครับอ่ะอีกตัวแล้วครับเด็กๆหมาน้ำครับเด็กๆปลาหมึกครับเด็กๆพูดตามคุณครูนะครับปลาหมึกอะไรครับอะไรครับกุ้งครับเด็กๆพูดตามคุณครูเนตนะครับ กุ้ง โอเคเก่งมากครับ อุ๊ย
อะไรคะ
อุ๊ยยุงครับ
อุ้ยคุณเนทอย่าตียุงนะคะรู้หรือเปล่าว่ายุงเป็นพาหนะนำโรคถ้าสมมติว่าเราตียุงแล้วเลือดยุงมันติดที่มือเราแล้วเราไปหยิบอาหารเข้าปากเชื้อโรคจะเข้าท้องเราจะให้เราท้องเสียนะคะ
แล้วต้องทำยังไงครับคุณปุ้ย
วันนี้คุณปุ้ยกับคุณเนทมีเพลงยุงมาฝากเด็กๆถ้ายุงกัดเราจะทำยังไงนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะกัด